ท่านประธานสภา นายไพโรจน์ กล้าหาญ
ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับบริเวณด้านหน้าเลยนะครับตั้งแถวบริเวณด้านหน้า พระฉายาลักษณ์เลยนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่เวียนมาบรรจบ อีกครบรอบหนึ่งในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้าในมาพร้อมกันอยู่หน้าบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาจิตนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ประชาชนและสร้างความมั่นคงแก่ประเทศชาติทรง ค้นคิดและพัฒนาโครงการต่างๆนับเป็นอเนกประการ
คนอย่างพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสนสอง